สวัสดีครับ คุณผู้ชมครับพบกับช่องTHA Internews นะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามกันนะครับมีความเคลื่อนไหวจากทางด้านคิริโลบูดานอฟหัวหน้าหน่วยข่าวกรองของยูเครนนะครับได้ออกมาบอกว่าความช่วยเหลือทางทหารที่เกาหลีเหนือมอบให้กับรัสเซียนั้นรวมถึงกระสุนจำนวนมากกำลังก่อความเสียหายอย่างรุนแรงแก่ยูเครนนะครับ คำกล่าวของคิริโลบูดานอฟมีขึ้นณเวทีสัมมนาหนึ่งที่จัดโดยมูลนิธิวิกเตอร์ปินซุกซึ่งเขาตอบคำถามเกี่ยวกับแรงสนับสนุนจากพันธมิตรอื่นๆของรัสเซียนอกเหนือจากอิหร่านและก็จีนโดยทางด้านคิริโลบูดานอฟบอกว่าปัญหาใหญ่ที่สุดของเราจากบรรดาพันธมิตรทั้งหมดของรัสเซียก็คือจากเกาหลีเหนือเพราะว่าปริมาณผลิตภัณฑ์ทางทหารที่พวกเขาป้อนแก่รัสเซียพวกมันส่งผลกระทบต่อความเข้มข้นของการสู้รบอย่างแท้จริงความเห็นของคิริโลบูดานอฟมีขึ้นหลังจากที่คิมจองอึนผู้นำสูงสุดของเกาหลีเหนือประกาศยกระดับความสัมพันธ์ที่แน่นแฟ้นขึ้นกับรัสเซียระหว่างที่เขาพบปะหารือกับทางด้านเซอร์เกย์ซอยกูเลขาธิการสภาความมั่นคงแห่งชาติของรัสเซียคิริโลบูดานอฟบอกว่ายูเครนกำลังจับตามองการส่งมอบอาวุธจากเกาหลีเหนือไปยังรัสเซียและรู้สึกว่ามันกำลังส่งผลกระทบกับสนามรบมีความเกี่ยวพันโดยตรงพวกเขาส่งมอบกระสุนปืนใหญ่ปริมาณมหาศาลซึ่งมีความสำคัญมากๆกับทางด้านยูเครนนอกจากความช่วยเหลือจากต่างชาติแล้วรัสเซียยังกำลังลงทุนในด้านอาวุธของตนเองในนั้นรวมถึงกำลังพัฒนาและยกระดับการผลิตขีปนาวุธอิสกันเดอร์ตอนนี้เราเห็นอย่างชัดเจนว่ามีการใช้อิสกันเดอร์เอ็มขนาดใหญ่ ระเบิดนำวิถีคือปัญหาใหญ่หลวงพวกเขายกระดับกำลังผลิตเพิ่มหลายเท่าระเบิดทางอากาศนี้บรรจุวัตถุระเบิดราวครึ่งตันและสามารถลงจากระยะที่อยู่ห่างไกลเปิดทางให้เครื่องบินรัสเซียหลบหลีกระบบป้องกันภัยทางอากาศได้อีกด้วยเพื่อการตอบโต้การโจมตีอย่างต่อเนื่องของรัสเซียทางยูเครนนั้นกำลังพัฒนาผลิตอาวุธของตนเองขณะเดียวกันนั้นร้องขอแรงสนับสนุนจากชาติตะวันตกเพิ่มเติมช่วงเวลาที่ผ่านมาของสงครามบรรดาพันธมิตรลังเลมาตลอดในการยกระดับการสนับสนุนยูเครนเนื่องจากพวกเขาเกรงว่ามันจะนำไปสู่การเผชิญหน้าโดยตรงกับรัสเซียอย่างไรก็ตามเวลานี้มีรายงานว่าสหรัฐและอังกฤษกำลังพิจารณาให้ยูเครนนั้นใช้อาวุธพิสัยไกลที่พวกเขามอบให้โจมตีลึกเข้าไปในดินแดนของรัสเซียหรือไม่ตามคำร้องขออย่างหนักจากวโลดิเมียร์เซเลนสกี้ผู้นำของยูเครนซึ่งมันจะไม่ทำให้สถานการณ์ลุกลามบานปลายนั่นคือสิ่งที่คิริโลบูดานอฟให้คำมั่นยืนยันง่ายๆเลยจะไม่มีอะไรที่ทำให้สถานการณ์เลวร้ายไปกว่านี้อีกแล้วคิริโลบูดานอฟคาดการณ์ว่ารัสเซียจะพยายามยุติสงครามกับยูเครนก่อนปี 2026 สืบเนื่องจากความเป็นไปได้ของปัญหาทางเศรษฐกิจบางส่วนเป็นผลมาจากมาตรการการคว่ำบาตรของชาติตะวันตกและความจำเป็นสำหรับการระดมพลครั้งใหญ่พร้อมประกาศจะเดินหน้าสู้ต่อไป เรากำลังสู้รบเพื่อมาตุภูมิของเราเราไม่มีทางเลือกอื่นเราไม่อาจปิดปากได้ว่าเราเหนื่อยล้าแล้วมันไม่มีทางเป็นเช่นนั้นและนี่คือความเข้มแข็งของเรานี่คือสิ่งที่กิริโลบูดานอฟนั้นบอกกับผู้สื่อข่าวความเคลื่อนไหวนี้ก็น่าสนใจทีเดียวนะครับเมื่อรัสเซียไม่เคยออกมายอมรับนะครับว่าพวกเขาได้มีการรับการสนับสนุนจากทางด้านเกาหลีเหนือนะครับแต่ว่าล่าสุดนั้นยูเครนหมายหัวเกาหลีเหนือบอกว่านี่คือภัยคุกคามใหญ่สุดของเหล่าพันธมิตรของรัสเซียที่มีต่อยูเครนหากว่าคุณผู้ชมนั้นชอบเรื่องราวข่าวสารจากต่างประเทศแบบนี้ฝากคุณผู้ชมนั้นกด Subscribe กดติดตามช่องTHA Internews ด้วยครับ